สบ,บายดีทุกคนมาเปิดกล่องแบบด่วนๆได้ก็คือตอนนี้ข่อยกําลังขับรถมาสวน่อนขอ้อาญีกมืดแน,น่่นิดหนึ่งเพราะว่าอากาศเดี๋ยวนี้ยังหมอกตกอยู่บรรยากาศการเที่ยวเขาสวนการ่อนขางจะยากนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าบนทางบ่คอยดีจะเป็นทาง่อนข้างจะหยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่า รถเที่ยวลายเนาะส่วนนี้เขาเก็บกาแฟแล้กก็รถเขามาหับซื้อกาแฟนี่อันนี้ก็่มันห่วยจบปีเนาะที่คอยกำลังขับรถข้ามผ่านอยู่นี่ก็คือส่วนใหญ่เนาะยุคเฮนี้ก็ก็ปปูกกาแฟกันอ่าบานหลักสามสิบแปดส่วนคอยเองนี่กับบอกเฮดส่วนกาแฟนเนาะเฮดปลูกหมากใหม่ เป็นหมักอะโวคาโดหมักโทรเรียนหมกนักแนวอื่นบ่จังซ่าต้องไปกินหมักอันนี้ก็จะเป็นกัวพออู่คนขี่โดนจักขามเนาะแต่คนได้ติดตามคลิปคอยก่อนอนานี่กะจะเห็นข่อยมาปักซองเรื่อยเรืเนื่องจากบามาเหนเนดเ็ดส่วนเนาะปลูกเบิกเห็ดส่วนอ่าส่วนนี้ค่อนข้างเดินทางท้าม,มายากบอกระยาอยากนำพ้นทางจะซื้อแต่กับพ่อไปมาไดนเนาะถาเทียบใส่ย่ำฝนสิ่งที่ข่อยประทับใจหลายแน่นอนเนาะรับทับยดอยู่มาปักซองก็คือเป็น อากาศเนาะอากาศคนขางจะดีโบคนขานละดีด้วยแหละเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเพลื่อนว่าปลายฝนตนหนาวกาบริฝนตกลายหรอกแล้วลมันก็จะเวียดได้ระยะห่างของฝนไปประมาณ2เดือน3เดือนเนาะอาจจะเดือน12เดือนหนึ่งเดือนสองนี่ก็เริ่มมดฝนแต่ก็ยังมีตกอยู่แต่ก็บโบตกเรื่อย๋ยวหลังจากนั้นก็จะกลับมาฝนตกอีกประมาณเดือน3เดือน4ก็เริ่มตกแล้วเนาะ,ะสำหรับอยู่เขตเมืงองปักซอง แล้วเขียนี้คือบอกก่อนอันนี้เนาะลักๆส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เขาเห็ดก็ว่าอาศียของปัจส้นอยู่เขียนี้ลักๆแล้วก็จะเป็นสวนกาแฟเนาะแมนกาแฟกลางเบิดเ๋ยวนาะเดียวเข้มทางนี้นะสำหรับที่นี่กาแฟคนข้างจะราคาดีเนะาะตามที่ข่อยสอบถามเบิ่งพายเดยนี้ก็ประมาณโล4,000กว่า5,000เนาะก็ถื 5, อว่าราคาดีเด้ต้นหนึ่งก็ประมาณ3เอ่ 4, 5, อ4ีล้านถา้ันนดิ แต่จสจ้าเรข่อยเองแม็นของประเทศกาแฟข่ยอยปลูกต้นไม้ให้มากเนาะเป็นประเภทต้นไม้ที่มันเหมาะอยู่เขตน้ำนาวเนยโดยเฉพาะต้นอะโวคาโดดหลกักกรลรองปลูกทุเรียนเบิ่งเนาะก่ะรองเบิ่งเนาะแต่ว่ามันเกิดจะออกเกิดดอกออกผลเนาะในในในอานาคตข้างหน้านี้นะกับเป็นคลิปเพิ่นมาอย่างกับมาจมในในระยะ่อยขอยับรถไปสวนเนาะเพราะว่าโมมียังเห็ด อ่าหนาเบื่อโซะเยอกว่กาก้าเดียวนี่แหละบางเถื่อก็มีมูมานักเนาะแล้วก็จะขออนุญาตจบคลิปจมในกงื่อการขี่รถเข้าไปสวนในมือนี้เพียงเท่านี้ส่วนคลิปหนาคลิปอื่นเนาะขอยจะไปจมยังเนี่ยเราว่าพาทุกคนไปเค็ดยังกละติดตามตอนต่อไปเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอจบคลิปสักนี้โอเคแล้วพบกันใหม่